เดี๋ยวนี้ ใครๆก็พูดถึงเรื่องโลกร้อน เปิดทีวีก็เจอข่าวน้ำแข็งขั้วโลกละลาย น้ำทะเลเพิ่มสูง พายุถล่ม น้ำท่วมใหญ่ แผ่นดินไหว ภัยพิบัติรุนแรง มีแต่ความสูญเสียน่ากลัว คิดแล้วก็หดหู่ ใครนะ ช่างใจดำทำกับโลกแบบนี้
ลองคิดดูสิว่าเรามีโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่โตที่พร้อมผลิตทุกสิ่งอย่างออกมาให้เราได้กินได้ใช้กันแทบไม่ได้ขาด ทั้งรถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์สื่อสารรุ่นใหม่ๆ มีร้านสะดวกซื้อตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ในแต่ละเมืองก็ใช้ไฟฟ้ากันมหาศาลไม่เคยหยุด เรากำลังขับเคลื่อนโลกด้วยน้ำมัน ไฟฟ้า แบตเตอรี่ที่เผาผลาญพลังงาน และปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาตลอดเวลา
งั้นเราปิดทีวีแล้วหาอะไรกินดีกว่า
แน่ใจหรือว่าของที่กินอยู่เนี่ยไม่ได้มีส่วนทำให้โลกร้อนขึ้นไปอีก ถ้ายังนึกไม่ออก ลองมาสำรวจกันนะ วันวันหนึ่งเรากินอะไรไปบ้าง
หมูปิ้ง ข้าวเหนียว ขนมปัง น้ำเต้าหู้ ข้าวหมูกระเทียม กาแฟ ขนมขบเคี้ยว บุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่น
นั่นละสารพัดเมนูอร่อย มีให้กินกันแทบทุกวัน แล้วรู้ไหมว่าอาหารพวกนี้มาจากที่ไหนบ้าง กว่าจะมาถึงโต๊ะกินข้าวของเรา เมนูวันนี้ต้องเดินทางไกล ทั้งขึ้นรถ ลงเรือ บินข้ามน้ำข้ามทะเลมา รวมระยะทางหลายหมื่นกิโล เผาผลาญน้ำมันเชื้อเพลิง ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามหาศาล รู้ไหมว่าเราใช้พลังงานในการผลิตอาหารแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หมดไปกับขั้นตอนหลังจากนั้น ความสูญเสียขนาดนี้เกิดขึ้นตลอดเวลา เพราะอาหารคือสินค้าที่เราต้องบริโภควันละสามมื้อ หนำซ้ำในการผลิตที่ต้องแลกมาด้วยทรัพยากรโลกมากมาย หนึ่งในสามของอาหารที่ได้ไม่เคยตกถึงท้องคนที่กินด้วยซ้ำ สูญเสียไประหว่างขั้นตอนการผลิต การขนส่งทางไกล บางส่วนเน่าเสียไปเพราะกินไม่ทัน หรือไม่ก็ถูกทิ้งไปซะเฉยๆงั้น นี่ถ้าโลกร้องไห้ได้ เราคงได้มหาสมุทรเพิ่มขึ้นแล้ว
เกษตรกรที่ปลูกผักช่วยลดความร้อนให้โลก และยังเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ให้เรากิน เขาต้องมีความสุขแน่เลย
มีความสุขจริงหรือ คนเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ ปลูกผักปลูกข้าว แม้จะมีรายได้หลักแสนในแต่ละปี แต่พอหักลบกลบหนี้ เจอค่ายา ค่าอาหาร ค่าปุ๋ย ค่าพันธุ์ ก็เหลือแต่เงินติดกระเป๋าแค่ไม่กี่บาท แถมต้องแบกรับความเสี่ยงจากโรคร้ายภัยธรรมชาติ และผลผลิตราคาตก เป็นหนี้หัวโต ขณะที่บรรษัทใหญ่ขายปุ๋ยยาอาหารให้กลับมีรายได้สูงกว่า สูงกว่างบพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศซะอีก เกษตรกรก็เหมือนลูกจ้างที่ยากจนที่สุดนั่นแหละ
ถ้างั้นเกษตรกรคงกำลังร้องไห้ ขณะที่เรากินอย่างมีความสุข
ผู้บริโภคอย่างเรามีความสุขจริงหรือเปล่า มีจำนวนคนป่วยเพิ่มมากขึ้นทุกๆปี โรคยอดฮิตทั้งหมดก็เกิดมาจากอาหารการกิน จากวิถีการกินของเรานี่แหละ ทั้งเบาหวานความดันมะเร็ง โชคสองชั้นของผู้บริโภคก็คือต้องจ่ายค่าอาหาร และต้องเตรียมจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ตัวเองด้วย
น่าเศร้าจัง นี่เรากำลังกิน หรือถูกกินกันแน่เนี่ย
เมนูอาหารหลากหลายแต่เอาเข้าจริงๆรสชาติก็คล้ายกันไปหมดวัตถุดิบก็ไม่ต่างเพราะส่วนใหญ่มาจากผู้ผลิตไม่กี่รายจนแทบจะผูกขาดโต๊ะอาหารทุกบ้านแบบเบ็ดเสร็จ แล้วเราจะปล่อยให้นักธุรกิจไม่กี่คนกำหนดอนาคตโลกของเราได้ไง เราจะปล่อยให้เกษตรกรรายย่อยอดตายปล่อยให้ตัวเราถูกตีวงล้อมจองจำและปล่อยให้โลกเน่าลงเน่าลงแบบนี้ได้ไง
ไม่นะ แบบนี้เราจะเหลืออะไร แล้วคนตัวเล็กๆอย่างเราจะช่วยโลกได้ยังไง
ง่ายๆเลยเริ่มได้ทันทีด้วยการเปลี่ยนวิถีการกินของเราก่อนจะกินอะไรคิดก่อนว่าของที่เรากำลังจะซื้อกำลังจะป้อนเข้าปากมันคืออะไรมาจากไหนทำร้ายโลกมากไปหรือเปล่าหัดเป็นคนช่างสังเกตขี้สงสัยว่าสิ่งที่กินอยู่ทุกวันน่ะมันคืออะไรกันแน่ หัดทวงถามหาอาหารที่ดีต่อเราดีต่อโลกบางทีเราอาจจะพบว่าผักผลไม้หรือของดีของอร่อยบางอย่างหายไปจากตลาดไม่มีให้เลือกกินได้ง่ายๆอีกแล้ว
จริงสิ ส้มเขียวหวานของโปรดยังหากินแทบไม่ได้เลย
งั้นไปตลาดคราวหน้าลองถามหาผักผลไม้ที่เราคิดถึงดูนะ ถามซ้ำๆทุกครั้งพ่อค้าแม่ค้าก็จะกลายเป็นกระบอกเสียงส่งกลับไปหาเกษตรกรผู้ปลูกผู้ผลิตจนในที่สุดวันหนึ่งผู้บริโภคอย่างเราๆก็จะได้กินสมใจอยากไง
ใช่แล้ว เรานี่เองที่เป็นนักทวงคืนอาหาร ยังมีของอร่อยๆหายากอีกเยอะเลย ที่เราต้องทวงคืน
ไม่ใช่แค่นั้นนะเรายังต้องช่วยกันแนะนำเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาลองลิ้มชิมรสของอร่อยในท้องถิ่น เช่น รสชาติหวานมันลืมไม่ลงของทุเรียนหลงลับแล รสเปรี้ยวเค็มเผ็ดถึงใจของแกงส้มใบชะคราม และรสยิ่งกินยิ่งมันของปลากุเลาตากใบเนื้อเนียนเนียน ของดีๆแบบเนี้ยก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ทุกคนควรจะได้กินแล้วบอกต่อ ช่วยกันฟื้นคืนภูมิความรู้เรื่องอาหารการกินในบ้านเราให้กลับคืนมา นอกจากบทบาทผู้บริโภคแล้ว เรายังสวมบทบาทเป็นผู้ผลิตอาหารให้ตัวเองได้ด้วยนะ นี่ไง ใครๆก็สามารถปลูกผักสวนครัวทำรั้วบ้านให้กินได้ตั้งหลายอย่าง ทั้งโหระพากะเพราพริกแตงกวาสารพัด
เราอยากกินมะเขือเทศสดๆ อยากกินบวบผัดไข่ ผัดกะหล่ำปลี ถ้าปลูกได้เองก็ดีสิ
อย่างน้อยเราก็มีวิธีสร้างวัตถุดิบดีๆสดใหม่ปลอดภัยไม่ต้องงออาหารสายพานจากบริษัทใหญ่ไม่เพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ให้โลกร้อนเพราะไม่มีการขนส่ง
ดีจัง แค่เราปลูกผักไว้กินเองรอบๆบ้านก็ช่วยโลกได้แล้ว
ส่วนเกษตรกรเราก็ช่วยโดยการเลือกซื้อผักผลไม้จากพ่อค้าแม่ค้าใจดีที่ไปรับมาจากเกษตรกรรายย่อยที่เขาปลูกในระบบอินทรีย์ระบบที่ปลอดภัยกับคนกินราคาก็เป็นธรรมกับผู้ผลิต และยิ่งถ้าได้ซื้อจากเกษตรกรผู้ปลูกเองมาขายเองก็ยิ่งดีใหญ่ได้ไปเต็มๆเราน่าจะช่วยกันอุดหนุนร้านรวงเหล่านี้ให้เขาอยู่ได้นะเขาจะได้หาของดีๆมาให้เรากินได้นานๆไง
จริงด้วย
ผู้บริโภคเองก็ต้องพยายามรวมตัวกันเพื่อเพิ่มกำลังซื้อเพิ่มอำนาจการต่อรองในระบบผลิตอาหาร เพิ่มความรู้ในการเข้าถึงแหล่งวัตถุดิบดีๆที่ปลูกที่เลี้ยงขึ้นด้วยความรักความใส่ใจต่อโลกต่อคนกิน สร้างเครือข่ายผู้บริโภคให้เข้มแข็งมีการจัดการที่ดีทั้งระบบการขนส่งการกำหนดราคาที่เป็นธรรมการสื่อสารระหว่างคนกินและคนปลูกและการเผยแพร่ความรู้ในการนำอาหารเหล่านี้มาต้มยำทำแกง สรุปคือมีหลากหลายวิธีให้เราเลือกทำเพื่อเปลี่ยนโลกหยุดวิกฤตโลกด้วยมือของเราโดย คิดก่อนกินตั้งคำถามกับตัวเองกับสังคมในเรื่องอาหาร กินอาหารตามฤดูกาล กินอาหารใกล้บ้าน กินอาหารพื้นบ้าน กินอาหารเพื่ออุดหนุนเกษตรกรรายย่อย ปลูกผักกินเอง รวมกลุ่มสร้างเครือข่ายผู้บริโภคที่มีพลังและมีวิธีอื่นๆอีกเยอะแยะลองช่วยกันคิดช่วยกันทำคนละไม้คนละมือ เพราะนี่คือหนทางเดียวที่ผู้บริโภคตัวเล็กๆอย่างเราจะหยุดยั้งกระแสการทำลายล้างโลกที่เชี่ยวกรากนี้ได้ เราไม่อาจหยุดความละโมบของบรรษัทอุตสาหกรรมอาหารได้ แต่เราทุกคนสามารถเปลี่ยนวิถีการกินของเราได้ และเปลี่ยนได้ทันทีด้วยมือเล็กๆของเราเอง ทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ งั้นวันหยุดนี้ชวนคุณแม่ไปจ่ายตลาดสีเขียวใกล้บ้านกันดีกว่า จะได้ช่วยโลกช่วยเกษตรกร และได้กินผักผลไม้สดๆ เมนูอร่อยๆฝีมือคุณแม่ด้วย